น่าจะร้องเพลงพี่กระช้างเลย ขอบคุณค่ะ เอามาจากบ้านไหนคะ ว้าว นี่คือชมไปเต็มที่เลยคือกะมี Mini คอนคู่เนาะ จัดเนาะ จัดไหมจ๊ะ นี่ชมตัวเองเต็มที่เลยนะ เพลงนี้จะชอบมากจะชอบในตัวศิลปินมากด้วย โอ้ยแฟนคลับเขา เขาก็คงดีใจที่เอามาร้องนะคะ ชอบไหมคะ อย่าลืมนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะคะ คือเขาเขาเขาเอาไปเก็บให้หรือเขาขโมยอ่ะท่าทางเขาดูขโมยมากเลยอ่ะ เออ สวัสดีค่ะพี่โจ ไม่ไม่ได้มีไมค์ไม่มีใครมีไมค์ให้พี่โจเหรอคะอ๋อมีไมค์
ไม่ไม่วันนี้ผมมาบอกว่าพี่โจมาไม่ได้นะครับผมเต๋านะครับสวัสดีครับ
นี่ พี่เต๋าเหรอคะ
ครับผม
ขอขอศพที่หนึ่งได้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวครับไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเต๋าสมชายครับผมถ้าใครชกผมต่อยแรงเลยครับผม
คะ พี่โจคะ
ก็จริงๆพี่กับพี่กับเต๋าเนี่ยโดนทักทักผิดบ่อยมากเออก็แบบเฮ้ยเต๋าเต๋าไม่ใช่ครับโจครับอย่างเงี้ย
ว่า อุ้ย
คือ
คล้ายๆอยู่นะ
ใช่นี่
เสื้อใส่เสื้อดำเหมือนกันเลย
นอกโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงของนอกกายปุ๊บก็จบแล้วล่ะ พี่กับเต๋าเนี่ยนอกจากขาวกว่าแล้วเนี่ยพี่มีอะไรดีกว่าเต๋าบ้าง
ถ้าดูแล้วก็ให้พูดตรงๆมา
เอออย่า ถนอมน้ำใจถนอมถนอมน้ำใจพี่ไว้บ้างก็ได้เออนะฮะ
ถ้าเราน้ำใจนิดนึง จริงๆพี่โจก็เข้มกว่านะแบบ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือคำชมนะ
ขอขอบคุณเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวก็พอดีกว่าถ้าพูดถึงเต๋าไปเยอะกว่านี้พี่ว่าพี่ยิ่ง
คะ
ต้องโกรธพ่อแม่พี่เรื่อยๆแล้วล่ะ
พี่โจรู้ไหมว่าแฟนคลับจอยแบบว่าแบบอายุก็ไม่มากเท่าไหร่
ใช่นี่ดูแต่ละคนเนี่ยโหวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ ไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะกรีดแบบรักกระปิดรักกระเปิดมากเลยอ่ะ
แง่แง่แง่
กรีดกรีด กรีดแบบเล็ดๆอ่ะพี่โจ
กระปิดกระปอยนะครับอันนี้
เซอร์เทนตี้ไหมคะ
อะอะไรนะ
เซอร์เทนตี้ ถ้ามองผู้ใหญ่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอ้ยผมเพิ่งเคยได้ยินเลยนะเนี่ย
ว้าย
ไม่ปกติพี่ใช้อันอัน มันเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งพี่พี่รอยัลตี้พี่ใช้อันอันตลอด
โอโอเคค่ะ
เดี๋ยวมันของเข้าตัวอ้าวก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับผมโจครับ ก็ สวัสดีน้องจอยนะครับอันนี้วงใช่ไหมครับ
วงค่ะวง
พี่ตรงเงินตัวทองด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ ไม่ได้ถามชื่อแล้วไม่ได้ถามชื่อกันแล้วก็เดี๋ยวสวัสดีกันทักทายตัวเงินตัวทองนะครับ
เล็กเล็กนุชก็ได้
อะไรนะ
เล็กนุชชื่อเล่น
นุชเอาแล้วนุชใช่ไหม นี่รักกันใช่ไหมเนี่ย
รักรัก
อันนี้อันนี้คือวงที่เป็นแบบโหทีมงานคุณภาพของจอยเลย
ถูกต้องถูกต้องติดตามตลอด
เออนี่คือ เฮ้ย
ฮะ
เอ้านี่อันนี้มีเกสด้วยเหรอ
ทำไมคะ
ไทยอ่ะไทย
ไป
เฮ้ยนี่ไทย เฮ้ยไทยเล่นเบสได้ครับ
เออว่ะ
เฮ้ยไทยเล่นเบสได้ด้วยครับ
เอาไปเล่นกับเขาด้วยว่ะ
โอ้ ตายแล้ว ไทยไทยบรรลือฤทธิ์ ครับผมผมว่าเดี๋ยวจะพาพี่เลี้ยงลงน้ำได้เลยนะฮะ ไทยบรรลือฤทธิ์นะครับผม
เออวันนี้มีไก่ทอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยผมผมอ่าห่างหายไปจากการเป็นพิธีกรมินิคอนมานานมากอ่าครั้งสุดท้ายที่ได้เป็นนะครับก็คือตอน JOY กับแพรวอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่
แล้วนี่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายป่ะพี่โจ
แน่นอนวะ ไม่ใช่อย่างนั้นสิแต่ว่าพี่แบบเฮ้ยพอรู้ว่ามี JOY มาปุ๊บพี่โหมาแล้วต้องมาแน่นอนมินิคอนอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
ดูข้างนอกสิพี่ว่าตอนเนี้ย ปรากฏปรากฏการณ์มินิคอนมันเปลี่ยนมาตั้งแต่สมัยพี่ตอน
คือ
เอ เอฟ สองเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้นะเขามาถึงเขาก็ร้องเพลงตุ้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 งคนดูเข้ามาฟังแต่นี่เมื่อกี้พี่เดินเข้ามาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่โจ
มหกรรมอาหารเหรอหรือว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
มีอะไรบ้างมีมีอะไรมาเสิร์ฟบ้างครับวันนี้มีอะไรมาให้
วันนี้นะคะมีมีเห็นเมื่อเช้ามีพ่อทอดไก่นะคะไก่ทอด ก็
พ่อทอดไก่แล้วมันเหมือนมันเหมือนเหมือนชื่อร้านเลยพ่อทอดไก่
พ่อทอดไก่ พ่อทอดไก่เห็นพ่อทอดไก่ไงจำได้ว่าพ่อทอดไก่แล้วก็มีซุปเปอร์ตีนไก่ อ่าแล้วก็แต่ว่าพ่อเป็นเกาแต่พ่อทำไก่หมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามีอะไร
พ่อก็เลยอยากจะให้แบบทุกคนเป็นเกาด้วยกัน
ถูก <laughs> ถูกต้อง
ร่วมเป็นเกา
พ่อเป็นเกาทำไมเป็นอะไรเป็นยังไงอาการ
เป็นยังไง
เการักตัวเองอ่ะ
หรือ เดี๋ยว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  ชงเองเล่นเองได้ด้วย น้องน้องคนนี้เขามีพัฒนาการสูงจริงๆนะอยู่คนเดียวหน้าคุณหน้ากระจกก็ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดถึงชื่อคอนนิดนึงมินิคอนครั้งเนี้ยอันนี้ครั้งที่สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะครั้งที่สี่
เออแล้วพี่ก็เมื่อกี้ถามเลยถามทีมงานบอกว่าเฮ้ยแล้วสี่ครั้งวันนี้ JOY ร้องเพลงซ้ำกันบ้างไหม
เบอร์ไม่ซ้ำเลยค่ะกับมินิคอนที่ผ่านมาแต่ว่ามีเพลงที่แบบว่าร้องในบ้านแล้วแล้วแฟนคลับเนี่ยก็อยากฟัง อยากฟังอีกรอบนึง
อืม อยากฟังอยากเห็นพัฒนาการของเราเป็นยังไง
อยากให้แก้ตัวว่าในคอนร้องแย่
โอ้โห นี่เรายังดี
<laughs> ทำไมคะ
มีโอกาสแก้ตัว
<laughs>
ของพี่เนี่ยจัดสองครั้งปุ๊บครั้งที่สามพี่จัดไม่ได้แล้ว
ทำไมคะ
พี่ท่องเนื้อไม่ได้แล้วพี่เมมพี่เต็มพี่
เมมเต็มเลย
เออแล้วพี่เห็นบทเรื่องแบบโอ้ยเพลง เอ็ม เค พี่มีเพลงพี่ก็อยู่ เอ็ม เค เหมือนกัน
เพลงอะไรอะคะ
โอ้โหตกสำรวจตกสำรวจมันเปิด เอ็มเคเหมือนกัน
สำรวจ
ไม่เคยฟังดิไม่เคยฟังดิเออเอ
มันคงจะตกมันตกสำรวจอะมันตกสำรวจ เดี๋ยวจะกลับไปฟัง
อ มีคนแบบปุ๊บพอพี่เอาไปร้องเฮ้ยนั่นไงนักร้อง เอ็ม เค ใช่แล้วแหละพี่ก็พี่มาถูกทางแล้วแหละเออแต่ว่าพี่ฟัง
เออ
JOY ร้องเพลงแล้วโอ้โหเมื่อกี้ตั้งแต่ฟังตั้งแต่เพลงแรกมาสี่เพลงโอ้ ซึ้งแล้วแบบ ดูดู list เพลงดูแล้วชื่อเพลงเพลงที่สองชื่อเพลงอะไร
Safe and Sound ค่ะ
เพลงใครอ่ะ
เพลงของเอ่อ
หลายคนน่าจะอยากรู้เหมือนกันเพลงใคร
จริงๆเป็น original เป็นของ Taylor Swift ค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
เป็นเอาเวอร์ชันของที่มีคน cover เป็นฝาแฝดค่ะชื่อว่าอะไรนะ
อ๋อ
เจสซีป่ะ สักอย่าง
เฮ้ยแต่เพราะมากเพราะมากจริง
เจสซีเจสเจสบุตลีเหรอ
เมื่อกี้ บรูซลีใช่ใช่เป็นนักนักดนตรีที่มีชื่อเสียงมาก
อ่า
เออ ก็โดนเตะเตะกัน
มาดัง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นายทำได้ดีนะฮะกลับมาที่ชื่อ concert ก่อนดีกว่าชื่อ concert ว่าอะไรนะ
enJoy Buffet ค่ะ
ทำไมครับ ผมไม่น่าถามเลย
จอยเนี่ยเป็นคนชอบอะไรคุ้มๆจอยก็อยากให้แฟนคลับแบบคุ้มคือเราจะกินข้าวจอยจะไม่เข้าร้านข้าวแกงธรรมดาจะเข้าร้านบุฟเฟ่ต์คือกะกินแบบให้ร้านเจ๊งอ่ะ
อ่า อืม จริงเหรออันนี้คืออันนี้คือเสียงเพื่อนยืนยันใช่ไหมโอ้โห อันนี้พี่วัวพี่วัวนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่วัวด้วย
ค่ะ
ครับมีหลายคนที่พี่พี่นุช
เออ เออว่ะ
ไทยพี่วัว ระวังเดี๋ยวรอไว้รอไว้สองคนรอไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตั้งชื่อให้แน่นอน
อย่าเคลี้ยงกีตาร์นะคะพี่เสก
โอ้ตั้งให้เลยเอาให้เลยเหรอ
อันนี้ไม่ได้เสกธรรมดา
เสกอะไรครับ
เสกหนังควายเข้าท้องด้วยค่ะ
ครับผม ฟังไม่ทันใช่ไหมครับหนึ่งสองสามเสกหนังควายเข้าท้องครับ เมื่อกี้เป็นจังหวะที่ JOY ใช้แบบด้วยความรวดเร็วเพราะอยากจะด่าเพื่อนเฉยๆไม่มีอะไรปึ๊บใช้ด้วยความรวดเร็วปึ๊บแต่เมื่อกี้อาจจะฟังไม่ทันอ่า
มันมันมันแอบเจ็บนะบางทีอะ
ร้องไห้ใส่แว่นนี่เป็นอะไรร้องไห้น้ำตาลื้นอยู่เลยอ้าวเดี๋ยวเอ็น enJoy ก็คือเอ่อเหรอเกี่ยวกับอาหารเหรอไม่ใช่ดิ
บุฟเฟ่ในที่นี้หมายหมายความว่าจอยจะมอบความสุขให้ทุกคนได้แบบเสิร์ฟความสุขให้ไม่อั้นนะคะอะไรอย่างนี้
อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ท่าทำอะไร
เสิร์ฟความสุขให้ไม่อั้นค่ะ
เฮ้ยตายแล้ว
เป็นคอนเซ็ปต์
เขาบอกมีอะไรนะ JOY มีชื่ออะไรที่บอกว่าเป็นสาวเสิร์ฟมีอะไรชื่อจีจี้คืออะไรมา
อ๋อ เดี๋ยวจีจี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวจีจี้มามา
มาด้วยเหรอ มีมีจีจี้มาด้วย
มีจีจี้มีมีหลายคนแต่วันนี้มาจีจี้คนเดียว
ทำไมทำไมพี่ พี่เหมือนเป็นตุ๊ดไปด้วยเลย
จีจี้
พี่ก็เข้าใจเออพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันเออเดี๋ยวจีจี้มา
อ่าฮะ มาคือจอยเนี่ยมีมีเพื่อนที่เป็นแฝดมีมีแฝดเยอะ
แต่ว่า เหรอ
คือมีแฝดเยอะคือเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นตัวเอง จริงๆเป็นหลายคนมากมีมีทั้งหมอจีเป็นหมอเป็นหมอ
เป็นหมอด้วย
ตอนนั้นร้องเพลงน้องนอนไม่รับหัวใจมันกระซับกระซ่ายอะไรอย่างนี้
อ๋อก็เลยเป็นหมอ
มีหมอจีแล้วก็มีเป็น น้องจีจี้เป็นเด็กเสิร์ฟมีใครอีกนะคะมีใครอีกนะคะอ๋อมีผอตอนน้ำท่วมเนี่ยคอยบำบัดทุกข์แฟนคลับได้ มีโปรโมเตอร์
ไม่ ถามทุกคนเลยนะอันนี้ถือว่าน้องเขาไม่ได้ยินแล้วกันชอบสไตล์นี้ใช่ไหมชอบแบบ